เจ็ดโด ไม่รู้งูอะไรครับตัวเบิ่มเลย เอาดูพร้อมๆกันครับ เอาใครรู้บอกทีครับ ไม่รู้ว่างูอะไรครับเนี่ย นี่ครับ เจ็ดเค มีพิษไหมครับเนี่ย โอ้มาแปลงผักหลังบ้านผมเลยครับ ไปดูใกล้ๆก่อนนะ หลบอยู่ตรงนั้นครับ ไปนู่นละ โอ้โห หายไปแล้วครับผม โอเค เชี่ย ไม่รู้งูอะไรครับผม โอ้ยขนลุกหมดเลยครับ ไม่ทันครับผม เฮ้ยขนลุกหมดเลยครับ เนี่ยครับ มีบ้านใกล้ป่าต้องระวังนี้นะครับ บ้านเนี่ยห้ามมีรูเขาเลยฮะ ถ้ามีรูเด็ดขาดเลยครับ ไม่งั้น เนี่ยครับ สัตว์มีพิษสัตว์ร้ายต่างๆเนี่ย มัน ใกล้ตัวเรามากเลยครับ โอเคไม่ทันไปไหนแล้วครับเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งที่กลัวงูมากๆครับ ไปละ <laughs> เฮ้ยขนยังลุกไม่หายเลยครับเนี่ย มันคืองูอะไรครับ เพื่อนๆท่านไหนมีความรู้เรื่องสัตว์เลื้อยคลานหรือว่ามีความรู้เรื่องงูครับ ช่วย ตอบ ให้ทีครับ ดูตัวเบิ่มเลยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับบ้านมีแต่ป่าครับเนี่ย มันใกล้ป่านะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่ามาจากไหนนะฮะ โอเคครับท่านไหนที่ทราบนะครับว่าเป็นงูอะไรนะครับมีพิษหรือเปล่านะครับ รบกวน พิมพ์บอกใต้คลิปให้หน่อยนะฮะ จะได้ ได้ทราบนะครับจะได้ป้องกันตัวเองเอาไว้ จะได้ไม่เข้ามาใกล้มันนะฮะ แต่ก็ ว่ากันว่าถ้าเกิดงูชนิดไหนที่มันเลื้อยช้าเป็นงูที่มีพิษ งูที่เลื้อยเร็วๆอ่ะเป็นงูที่ไม่มีพิษอันนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ใครที่มีข้อมูลก็ฝาก พิมพ์ไว้ เพื่อเป็นความรู้ใต้คลิปให้ทีหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ